โรงเรียนบ้านวังแขม สว่างชัยวงษ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ สอง ตำบลวังแขม อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้น อนุบาล หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โดยแบ่งเป็นระดับอนุบาลจำนวน ยี่สิบแปด คน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน บริหารงานโดยนายธงชัย เลิศหญิง ผู้อำนวยการโรงเรียน สีประจำโรงเรียน ฟ้า ขาว คำขวัญประจำโรงเรียนเรียนดี วินัยเด่น เน้นคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียนโรงเรียนส่งเสริมความสะอาด นักเรียนมารยาทดี จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบห้า คน โดยแบ่งออกเป็นผู้บริหารสถานศึกษา ครูประจำชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงอนุบาล สาม จำนวน สอง คน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สาม คน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน สี่ คน และครูประจำวิชา สังคมศึกษา ดนตรี และคอมพิวเตอร์ ผลงานที่โดดเด่นด้านวิชาการ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต วิชาคณิตศาสตร์ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม และได้รับอวอร์ดชนะเลิศ เหรียญทองการแข่งขันคณิตศาสตร์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ด้านกีฬา ได้รับรางวัลชนะเลิศเซปักตะกร้อชาย รุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปี ระดับจังหวัด ด้านดนตรี ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฆ้องวงใหญ่ ระดับเขตพื้นที่ ด้านเทคโนโลยี ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน Presentation และการแข่งขันหุ่นยนต์พื้นฐาน ระดับเขตพื้นที่ ด้านสถานศึกษา ได้รับอวอร์ด ไอ คิว เอ เอ ดับเบิลยู เอ อาร์ ดี ระดับดีเด่น ขนาดกลาง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต สอง ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สาม ดาว สพฐ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์การเรียนรู้ที่น่าสนใจ ศูนย์การเรียนรู้การหลอมน้ำมันพลาสติกเป็นน้ำมันดีเซลและเบนซิน โดยการต่อยอดจากการแยกขยะภายในโรงเรียน ศูนย์ฝึกทักษะอาชีพเศรษฐกิจพอเพียง โดยการปลูกผัก โรงเพาะเห็ดนางฟ้า และเลี้ยงปลา โรงเรียนบ้านวังแขม สว่างชัยวงษ์ มุ่งเน้นวิชาการ คุณธรรมยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย สามารถใช้เทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ รักความเป็นไทย รักภูมิปัญญาท้องถิ่น รักสิ่งแวดล้อม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง